สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้บ่ได้พามาเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะพี่น้องสิพามาเฮ็ดมุ้งลวดค่ะมุ้งลวดอยู่บ้านเราขาดเราสามารถเฮ็ดเองได้ค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆค่ะก็บ่ยุ่งยากเนาะค่ะขอให้มีอุปกรณ์ครบนี่ค่ะมุ้งลวดค่ะจะสินกหนูงูเงี้ยวก็เข้าได้ค่ะพี่น้องยุงก็เข้าได้ค่ะอุปกรณ์ของเราก็สิมีค่ะหนึ่งกรรไกรค่ะสองลูกกลิ้งลูกกลิ้งสำหรับกลิ้งมุ้งลวดจ้ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็สิมีคีม ปากแหลมค่ะแล้วก็ค้อนค่ะค้อนติดตะปูแล้วก็ เอ่ออันนี้เขาเอิ้นไขควงปากแบนค่ะพี่น้องแล้วก็สายยางที่เรา สำหรับ เอ่อใส่มุ้งลวดค่ะที่จริงถ้าเรามีก็สิมีมุ้งลวดค่ะถ้าเรามีของเก่านะคะพี่น้องสายยางนี่เราเอาของเก่าที่มันอยู่ในในมุ้งลวดนี่ค่ะพี่น้องถ้ามันบ่ขาดบ่เปื่อยค่ะเราก็มาเอาของเก่าใส่ได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเราก็สิประหยัดงบค่ะมาจ้าเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิดึงเส้นสายยางดำๆนี่ค่ะพี่น้องที่อยู่ในมุ้งลวดนี่ค่ะดึงออกก่อนค่ะพี่น้องเพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดแล้วเอาตัวใหม่ใส่ลงไปเนาะค่ะ หลังจากเราเอาสายยางเส้นดำๆออกเบิดแล้วค่ะพี่น้องมันก็สิเหลือแต่โครงนะคะพี่น้องก็เอามุ้งลวดออกค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งชัดๆไกลๆค่ะนี่ค่ะก็สิเหลือแต่โครงเหล็กเนาะค่ะพี่น้องบัดเราก็สิลงมือทำความสะอาดกันค่ะ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องเราก็เอามุ้งลวดที่เราเตรียมไว้มาวัดขนาดกับโครงเหล็กของมุ้งลวดจ้ะพี่น้องนี่ค่ะเราก็จะตัดเอาเท่าที่เราต้องการขนาดพอกับ โครงเหล็กของมุ้งลวดจ้ะพี่น้องนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ หลังจากเราตัดมุ้งลวดแล้วนะคะพี่น้องให้มันเท่ากับแผ่นเหล็กที่เราต้องการค่ะเราก็สามารถทำกิ่งให้เป็น เป็นรอยค่ะเป็นร่องนะคะพี่น้อง ในกรณีที่เราเฮ็ดผู้เดียวนะคะบ่มีคนจับซอยเรากิ่งทีละข้างก็ได้ค่ะแล้วนี่หนูก็จะเอายางเก่าใส่ที่มันเอาออกเมื่อกี้ค่ะมันยังใส่ได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องสนใจเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสามารถเก็บรายละเอียดได้ค่ะ เราเฮ็ดไปจั่งซี้เรื่อยๆจนครบสี่ด้านค่ะ เราสิจิ้มเอาจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า มันบ่แข็งปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเราใส่เส้นยางเนาะค่ะครบทั้งสี่ด้านเราก็จะได้มุ้งลวดออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่ากล้องจะเห็นบ่ค่ะทีนี้เราก็สามารถตกแต่งขอบมันค่ะ นี่ค่ะตกแต่งให้มันสวยงามไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากเราเฮ็ด เส้น เส้นยางนี่ค่ะพี่น้องลงไปครบ เบิดทั้งสี่ด้านแล้วค่ะเราก็จะเอาลูกกลิ้งนี่ค่ะ ลูกกลิ้งนี่ค่ะมากลิ้งตามร่องเพื่อให้มันลงสนิทกว่าเดิมค่ะพี่น้อง หลังจากให้เฮ็ดครบเบิดแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จละค่ะพี่น้องมุ้งลวดลวด <laughs> เฮ็ดง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องแล้วเราก็สามารถตัดกันค่ะตัดให้มันเหลือเป็นแผ่นมุ้งลวดแล้วเราก็จะไปติดใส่ประตูเนาะค่ะพี่น้องอาจจะงามแน่บ่งามแน่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดเองค่ะอาจจะบ่บ่บ่ชำนาญคือช่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่อย่างน้อยก็ประหยัดงบประมาณเราไปได้นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเรามาตัดกันค่ะให้มันเป็นแผ่นมุ้งลวดออกมาเลยจ้า ขอบอกว่าอันนี้ผู้ใดมีคัตเตอร์นะคะพี่น้องนี่ค่ะกรีดกระสดีค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หนูบ่ได้เอาคัตเตอร์มาค่ะก็เลยสิเอากรรไกรตัดเอาค่ะอาจจะบ่สวยแต่ว่าสิตกแต่งอีกรอบนึงจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่เราตัดตกแต่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็สิออกมาเป็นหน้าตาจังซี่ค่ะนี่ค่ะมุ้งลวดเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องเฮาประหยัดเงินประหยัดทองไปได้อีกค่ะอาจจะบ่สวยคือสร้างหัวเฮ็ดเลยนะคะพี่น้องแต่อย่างน้อยก็ บ่ต้องเสียเงินหลาย <laughs> ผู้ใดมีหน้าต่างหลายก็สิได้เฮ็ดใส่หลายอันเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเราจะให้เบิ่ง นี่ค่ะตัดแล้วเรียบร้อย อาจจะบ่สวยบ่งามเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังดีกว่า จ้างสร้างอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ก็แพงคือกันค่ะบาทหนึ่งบาทหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาจะมาใส่ประตูกันค่ะพี่น้อง มาจากเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยค่ะ
แล้วแล้วค่ะ มุ้งลวดเฮ็ดเองง่ายง่ายบ้านบ้านค่ะพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากหยังเลยค่ะ อุปกรณ์ก็หาได้ในบ้านเราเนาะค่ะ สิลงทุนซื้อแหน่ก็แค่มุ้งลวดกับ เอ่อ สายเส้นดำดำสายยางอะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดใส่แล้วก็อาจสิเฮ็ดบ่งามคือช่างเพิ่นเลยมืออาชีพค่ะพี่น้องแต่ว่าเราเฮ็ดเองได้ก็พอประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดถูกใจกดติดตามค่ะพี่น้องก็สิมีอิหยังแปลกใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็สิที่จริงก็เป็นเมนูอาหารคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้เฮ็ดมุ้งลวดนะคะก็เลยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่าจ้าสวัสดีค่ะ